สวัสดีค่ะพบกับเจนนะคะ ที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูม ฟอร์ด MSK ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันดีๆนะคะ ที่ทางโชว์รูมของเรานะคะ ได้มีการส่งมอบรถถึงจำนวน 8 คันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีรถรุ่นอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่จะสามารถซื้อรถพวกนี้ได้บ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเจนจะพามาแนะนำนะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายนะคะ ก็คือพี่สาอิสรพรแคล้วคล่องค่ะ แล้วก็พี่กวางนะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายรายใหญ่ค่ะนี้นะคะ ก็ให้พี่กวางพูดอะไรนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ กวางนะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายรายใหญ่นะคะ ของ ฟอร์ด MSK สุราษฎร์ธานีนะคะก็มีหลายๆคนถามที่นี่มีผู้จัดการ2คนนะ อันนี้เป็นผู้จัดการฝ่ายขายรายใหญ่ก็หมายถึงว่าขายลูกค้ากลุ่มพิเศษ กลุ่มรายใหญ่กลุ่มข้าราชการนะคะ แล้วก็บริษัทนะคะ อย่างเช่นวันนี้ที่เราได้ส่งมอบทั้งหมด 8 คันเนี่ยก็คือเป็นของบริษัทกลุ่มสมอทองที่ให้ความไว้วางใจเรามาตลอดก่อนหน้านี้เขาก็ออกรถกับเรามาตลอดนะคะแล้วก็หลังจากนี้ได้ข่าวว่าเขาจะออกรถกับเราอีกเยอะเลยอะค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูงเลยในความไว้วางใจตรงนี้นะคะ และนอกจากลูกค้าที่เป็นกลุ่มรายใหญ่กลุ่มบริษัทแล้วนะคะ ลูกค้าข้าราชการก็มีสิทธิ์ส่วนลดเยอะเช่นนี้เช่นกันนะคะ ใครบ้างคะ ก็จะมี ครูพยาบาลหรือว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจก็ได้นะคะ พนักงานธนาคารอะไรที่ลงท้ายด้วยมหาชนเนี่ยสามารถ เป็นลูกค้าของกลุ่มรายใหญ่ของกวางได้เลยนะคะ และก็ลูกค้าทั่วไปของผู้การสาด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะที่เราได้ส่งมอบรถถึง 8 คันเลยค่ะ เย้ ดึงไม่ออกค่ะมาเลยค่ะ <laughs> นี่คันแรกนะคะ ซุป นี่คันแรกจะเป็นตอนครึ่งนะคะ XL Plus Sport นะคะ ตรงนี้ก็ ดีไซน์ดุดันคันนี้นะคะ ล้อแบบนี้ก็คือมากับรถเลยนะคะ สีนี้สวยมากเป็นล้ออัลลอยนะคะคันต่อไปจะเป็น XLT 4 ประตูค่ะ ยืนคู่กับซุปเปียนะคะ คนสวยของเรานะคะ ติดต่อซื้อรถกับซุปเปียได้ค่ะ ตรงนี้ที่ยืนนะคะ ขายรถได้ทุกคนเลยค่ะ ต่อไป XLT 4 ประตูค่ะนี่น้องโบนะคะ เป็นลูกค้าสัมพันธ์คนสวยของเราค่ะ ที่จะมาร่วมส่งมอบรถนะคะคันต่อไป XLT 4 ประตู คันนี้พิเศษก็คือมีหลังคาไฟเบอร์ด้วยนะคะ Carry Boy ติดเพิ่มเข้าไปนะคะ กับพี่ศักดิ์ SC ศักดิ์นะคะ คันนี้นะคะเป็นของซุปเจนะคะ XLT 4 ประตูนะคะ มาพิเศษกับหลังคา Carry Boy เช่นกันนะคะ สนใจซื้อรถก็ติดต่อซุปเจได้เลยนะคะ คันต่อไปค่ะ อันนี้เป็น XLT 4 ประตูเช่นกันค่ะ สีขาวนะคะ เป็นของSC ดาวนะคะ เป็น SC ขายฟลีดโดยเฉพาะเลยนะคะ ติดต่อน้องๆได้เลย แล้วคนสุดท้ายนี่เป็น XLT 4 ประตูเช่นกันค่ะ มากับProduct Specialist น้องมอสนะคะ ก็ติดต่อซื้อรถได้เช่นกันนะคะ ที่นี่เรามีทีมงานคุณภาพนะคะ แล้วก็บริการหลังการขายที่ ยาวนานตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับความไว้วางใจของพวกเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ